สวัสดีค่ะ ลำดับต่อไปนี้ขอเสนอ สื่อนวัตกรรม ฝึกทักษะการอ่านร้อยกรองทำนองเสนาะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ช่วงชั้นที่ 3 ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2544 กระทรวงศึกษาธิการ การอ่านร้อยกรอง สำหรับการอ่านร้อยกรองนี้ เราจะศึกษาเป็นกรณีพิเศษ โดยเฉพาะการฝึกอ่านร้อยกรองหลากทำนอง การอ่านออกเสียงร้อยกรอง แนวทางการอ่านออกเสียงร้อยกรอง ท่านอาจารย์กำชัยทองหล่อได้ให้แนวทางการอ่านไว้ 3 แนวทางด้วยกันคือ อย่างแรกคือการอ่านทำนองสามัญก็คืออ่านออกเสียงปกติเหมือนเสียงร้อยแก้ว แต่มีวรรคตอนเน้นสัมผัส เอื้อนเสียงบ้างเล็กน้อย แนวทางการอ่านร้อยกรองอย่างที่สองก็คืออ่านทำนองเจรจา คืออ่านเป็นทำนองพากย์ บทเจรจาโขน หรือทำนองพูดโต้ตอบกัน มีจังหวะเหมือนทำนองสามัญ การอ่านออกเสียงร้อยกรอง ในลักษณะที่สามก็คือการอ่านทำนองเสนาะ การอ่านทำนองเสนาะนั้น ก็คืออ่านอย่างมีเสียงสูง ต่ำ หนัก เบา ยาว สั้น เอื้อนเสียง และเน้นสัมผัสให้ชัดเจนไพเราะ มีจังหวะคลื่นเสียงเป็นกังวานขึ้นลง ทำให้เกิดอารมณ์คล้อยตามไปตามทำนองเสียงนั้น หลักการอ่านร้อยกรอง มีวิธีการดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง ต้องรู้ลักษณะบัญญัติของคำประพันธ์ที่จะอ่าน เช่น เอก โท ครุ ลหุ พยางค์ และสัมผัสที่บรรจุลงในวรรคหนึ่งวรรคหนึ่ง 2. ต้องรู้จังหวะและการแบ่งตอนของคำประพันธ์ที่จะอ่าน 3. คำที่รับสัมผัสกันต้องเน้นเสียงให้ชัดกว่าปกติ ตัวอย่างเช่น คำเอก โท การแบ่งวรรคตอนและการเน้นสัมผัส ขอให้ฟังตัวอย่างต่อไปนี้ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วลา ตัวอย่างที่สอง คำครุละหุจากการแบ่งวรรคตอนและการเน้นคำรับสัมผัส ดูตัวอย่าง จงจระเที่ยวเที่ยวบัฏไป พงพันไพร สายละลำเนา ข้อ 4 ห้ามเอื้อนเสียงที่คำละหุเพราะว่ามีเสียงสั้นและเบา ข้อ 5 พยางค์ที่ใช้เกินให้อ่านเร็วและเบา อย่างอักษรนำเพื่อให้เสียงไปตกอยู่ตรงพยางค์ที่ต้องการเช่นดีลกประโยชน์สมรสงวนและอื่นๆ ข้อ 6 เสียงวรรณยุกต์จัตวาต้องเปิดเสียงสูงและดังก้อง ตัวอย่าง ห้ามเอื้อนเสียงคำละหุ ให้สังเกตคำจระบัทะพนะและไสละนะฮะตรงนี้นะคะจะเป็นคำละหุเราจะไม่เอื้อนเสียง ฟังตัวอย่าง จงจระเที่ยวเที่ยวบัทไป พงพันไพร สายละลำเนา ตัวอย่างที่สอง การอ่านพยางค์เกินและการเปิดเสียงวรรณยุกต์จัตวา พยางค์เกินได้แก่คำว่าสงวน คำว่าประสงค์ และถ้าเป็นเสียงวรรณยุกต์จัตวาอย่างคำว่าศิลหงสงนะคะให้สังเกตตัวอย่าง การอ่านต่อไปนี้นะคะ เสียสินสงวนสักไว้ วงหง เสียสักสู่ประสงค์สิ่งรู้ จะเห็นว่าเราจะลากเสียงหงสงให้สูงและดังก้องนะคะ เพราะเป็นเสียงวรรณยุกต์จัตวาค่ะ ข้อ 7 ต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะทุกตัวให้ถูกต้องชัดเจนโดยเฉพาะรอ ลอและคำที่มีเสียงควบกล้ำแต่อย่าเน้นมากจนเกินไปหรือทำให้น่าเกลียดนะคะ ข้อ 8 เมื่ออ่านไปถึงตอนจะจบบทต้องเอื้อนเสียงและทอดจังหวะให้ช้าลงจนกระทั่งจบบท ขอให้ศึกษาการอ่านฉันต่อไปนี้นะคะ แรมทางกลางเถื่อนห่างเพื่อนหาผู้ หนึ่งใดนึกดู เห็นใครไปมี หลายวันท่านลวงเมืองหลวงธานีนามเวสาลี ดุมดาวเข้าไป จากสามัคคีเพศคำฉันของชิดบุรทัต กาบยานี11วิธีการอ่านออกเสียงกาบยานี11 1. อ่านออกเสียงปกติหรือทำนองสามัญ การแบ่งวรรค 2 3 3 3 หรือแบ่งตามความหมายของคำ ตัวอย่างเช่น พฤกษบพกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา จากกฤษณาสอนน้องคำฉัน ของสมเด็จกรมพระประมานุชิตชิโนรส การอ่านกาบยานี11 2 อ่านออกเสียงทำนองเสนาะ แบ่งวรรค 2 3 3 3 หรือแบ่งตามความหมายของคำ ร้อนร้อนอ่อนอัสดงพระสุริยงเย็นยอแสง ช่วงดังน้ำครั่งแดงแฝงเมฆเขา เงาเมนทอนลิงข้างครางโครกครอกฝูงจิงจอกออกเห่าหอน ชนีวิเวกวอนนกหกปรอน นอนรังเรียง จากกาบพระชัยสุริยาของสุนทรภู่ การอ่านกาบยานี11 3 อ่านออกเสียงทำนองสวดโอเอวิหารราย แบ่งวรรค 2 3 3 3 หรือแบ่งตามความหมายของคำ สะทุสะละเอยจังเอิงเงยขอวายเอิงเอยพระเฮงเงยสีไตรเอยสะเอยระนาเอิงเงยเอย พ่อแม่เอยแลเอิงเงยครูบาเอิงเงยเทเอิงเงยวะดาเอยในเอยราศีเอิงเงยเอย ข้าเจ้าเอยเอาเอิงเงยก็ขอเอิงเงยเข้าเอิงเงยมาต่อเอยก็เอยกามีเอิงเงยเอย แก้ไขละเอยในเอิงเงยเท่านี้เอิงเงยดีเอิงเงยมิดีเอยยาเอยตรีชาเอิงเงยเอย จากกาพย์พระชัยสุริยาของสุนทรภู่ แบบที่สามอ่านออกเสียงกาพย์ยานี11อ่านออกเสียงทำนองสวด สรพัญญะ การแบ่งวรรค 2 3 3 3 2 3 3 3 บางแห่งแบ่งตามความหมายของคำตัวอย่างเช่น องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดานตัดมูลกะเลศมันบ่มีมน มีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทะกรรมจร จากบทนมัสการพระพุทธคุณ กาพย์ยานี11 4อ่านออกเสียงทำนองพากย์ แบ่งวรรค2 3 3 3หรือแบ่งตามความหมายของคำ ดาวเดือนก็เลือน หลับแสงทองระยับพยมหน จวบจวนพระสุริยนต์ใจเยี่ยมยอดเงิม อยู่คนทร สมเด็จพระหริวงศ์พุทธพงศ์ทิพากร เสด็จลง ทรงสาคร กับองค์พระลักษณ์ อนุชา พระราชนิพนธ์รามเกียรติ์ชุดนางลอยของกรมศิลปากร กาพย์ยานี11 5 อ่านออกเสียงทำนองเฮ หรือเฮเรือ ตัวอย่างที่หนึ่ง เกริ่นเฮ แกงไก่มัสมั่นเนื้อ นพคุณพี่เอ๋ย หอมยี่รารสชุน เอ๋ ย เฉียบร้อน ชายใดบริโภคพูนเอ๋ยพิศวาสวังหน้า แรงอยากยอหัดคอน เฮ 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 อกให้ หวนแสวง เฮ ทำนองเฮ ช้าแล้วว่าเฮ เฮ เอย มาดเน สมาน เฮ เอย มาดเน สมาน แกง เอ ง เอยแก้วแกงแก้ว ตา หอม เอย ยี่เอิง รา หอม เอย ยี่เอิง ราง รสเนื้อ เอยร้อนรสร้อน แรง เฮ เอย ชาย ใด เฮ เอย ชาย ใด ได้เ อยกลืนได้กลืน แกงแรงเอย อยาก ให้ แรง เอย อยาก ให้ ไฟ เอยฝันไฟ ฝัน หา เฮเรือทำนองมูลเห เอยยำใหญ่ชะใส่สารพัดชะวางจานจัด หลายเหลือตรา ให้ รสเดียวด้วยน้ำปลา ญี่ปุ่นล้ำยำยวน ใจ เฮ จากกาบเห่ชมเครื่องข้าวหวานของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย